ขอบคุณรางวัลจากบ้านนางเอกนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกคนเลยนะคะ พี่รู้หรือเปล่าจ๊ะ
เพคะ
ว่าหญิงน่ะนัดกับเจ้าพี่อารยันไว้ณสถานที่แห่งนี้ ไม่รู้ว่าเจ้าพี่จะลืมนัดหญิงหรือเปล่าก็ไม่รู้
อุ๊ยองค์หญิงเพคะ จะลืมได้ยังไง องค์หญิงก็เป็นคนสำคัญนะเพคะ
บุ ญฉันมีแต่คง
ฉันถือดอกไม้นะ
ได้เพคะอยากได้อันไหนบอก
ไม่ถึง ฟ้าจึงไม่เวทนา
พบกับพระเอกที่ชอบตกเป็นข่าว
คอย เฝ้าแต่คอยทุกครา
ขอบคุณเสียงปรบมือครับ พระเอกน้องเอส
ดวงจันทราไม่ลอย เรือนมาไกลเรา
ตายแล้ว
เก็บดอกไม้ด้วยนะ
คอยฉันคอยแต่คอยหาย
ไม่หาย
เสียดายดวงจันทร์ไม่บรรเทา
ต้องเป็นเจ้าพี่แน่ๆเลย เสียงเพราะจริง
รอยรักไม่เหลือแม้เงา รู้หรือเปล่าว่าเรา
เจ้าพี่
นี้ช้ำชอกหรือดี
เจ้าพี่อารยัน
เอ้ามาแม่นอะไรยัน
นานิตา
บ่แม่นเด้อ
ตายแล้ว
นี่บักหนานอินตารูปงาม
อืมไม่เจอตั้งนานคิดถึงจังเลย
คิดถึงอายก็คิดถึงหลายๆคือกันเด้อ
นานิตา นี่ เธอรู้หรือเปล่า ว่าณสถานที่แห่งนี้น่ะ เธอจะเข้านอกออกในน่ะ มันไม่ได้นะรู้ไหม
อ้าวแม่พนาย เป็นอย่างที่ไอ้หนานสิเขาออกว่าได้ ก็ที่นี่ไอ้หนานน่ะเป็นล้าวเฝ้าสวน วันวันมันก็ต้องเฝ้าสวนน่ะก็ถูกต้องแล้ว แต่ว่าแม่พนาย เจอหน้าไอ้หนานนี่อย่าเพิ่งทำหน้าหม่อย ถ้าทำหน้าหม่อยแล้วมันบ่งามเด้อ
เธอมีอะไรหรือเปล่านี่ฮะ
อืมที่ไอ้หนานมามื้อนี่ไอ้หนานน่ะ มีของมาให้แม่พนายด้วยนะ
มีของมาให้
แม่แล้ว
ตายแล้ววันนี้มาไม่เหมือนแต่ก่อนเลยเนาะ
นี่
แต่องค์หญิงต้องระมัดระวังด้วยนะเพคะ
นี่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 
โถเขาไม่มีพิษมีภัยหรอก
นี่แม่พนาย พวงมาลัยพวงนี่
พวงมาลัย
ไอ้หนานนี่เฮ็ดเองกับมือเลยเด้อ
หมายความว่า เธอจะให้พวงมาลัยนี้กับหญิงนั่นเหรอจ๊ะ
แม่นแล้ว
จริงเหรอจ๊ะ
แม่พนายรับไปเลย
โห เธอทำเองกับมือด้วย
ชอบบ่
เก่งมากๆเลย สวยมากด้วยนะจ๊ะ
งาม ไอ้หนานเฮ็ดเองงามหลาย
อื ม สวยจริงๆด้วย
เอ้ยเดี๋ยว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 
อะไร
ป๊าดแม่พนาย
ทำไมแล้วจ๊ะ
ทำอีหยังเนี่ย
หญิงก็
แม่พนายหูบอถ้าเป็นคนบ้านคอยผู้สาวรับพวงมาลัยจากผู้บ่าวแล้วไปทำแบบนั้นแสดงว่าแม่พนายต้องรับละไอ้นานแล้วแม่นบอ
นานิตา
นี่แอบรักไอ้นานบ่นี่
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ
อย่าหัวขาด
เธอก็รู้แก่ใจไม่ใช่หรือยังไง ว่าหญิงเป็นพระคู่มั่นอยู่แล้วทำไมกัน ถ้าการที่หญิงเชยชมพวงมาลัยพวงนี้ มันหมายความว่าหญิงได้รับรักเธอ
แมน
แล้วถ้าหากว่าหญิง ทำแบบนี้แล้วนะนิตา
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
เรวดี
ถ้าจะว่ายังไง
ว่างต่อหน้านานิตา
เบิร์ดเลย ว่าชอบบ่
ไม่ชอบ
ว่าชอบบ่เห็นต้องทำแบบนี้เลย บ่เป็นหยังว่าชอบบ่เป็นหยังยายนานที่เก็บกลับบ้านไอ้นานก็ได้
เก็บไปเลยนะและอย่าทำแบบนี้อีก
เฮ้ย
เจ้าพี่เบคะ
โอ้ย เดี๋ยวโอ้ยอย่าทำคอยอย่าทำคอย
อะไรอะไรนะ
อย่าทำคอย
อย่าทำคอยเหรออย่าทำคอยเหรอ
โอ้ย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 
เอ้ยไอ้พระเอกชอบตกเป็นข่าว
ไอ้แชมป์ไอ้แชมป์
อะไร
ไอ้แชมป์เดี๋ยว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  มึงเหยียบแหวนเพชรกู
อือหือ ขอทานมึง มึงมึงใส่แหวนเพชรด้วยเหรอเนี่ย
มึงบ่เห็นบ่ เพชรแวบๆเข้าตาบ่นี่ ปล่อยกู
กูไม่ปล่อย
เจ้าพี่
กูบอกให้มึงปล่อย
กูไม่ปล่อย
มึงจะปล่อยมาปล่อย
ไม่ปล่อย
เฮ้ย
นานิตา
เฮ้ย ไอ้เราเอาสวน